ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ มรสุมกำลังแรง พุ่งเข้าไทยวันแรก เตรียมรับมือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเปรี้ยงป้าง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม โดยในวันนี้นะครับแอดมินจะพามาเช็คฝนในระยะเวลา 7 วันล่วงหน้า และการพยากรณ์ฝนที่จะเริ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ เนื่องจากในวันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงนะครับ บวกกับในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นนะครับฝนฟ้าที่เกิดขึ้น จะเป็นฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ที่จะพัดเมฆพัดฝนพัดความชื้นปะทะกับความร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ซึ่งเมฆและฝนในบางส่วนก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบนในวันนี้นะครับ จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน เพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงภาคใต้ โดยฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 80% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ซึ่งจะเข้ามาโดยจะเน้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และบริเวณจังหวัดสตูลนะครับ ส่วนรองลงมาในวันนี้ อยู่ที่ 60% ของพื้นที่ที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่บริเวณภาคอีสานและภาคตะวันออกเช่นกันนะครับ ส่วนภาคอีสานในวันนี้ ฝนจะเน้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ส่วนนะครับฝั่งล่างๆ จะเน้นบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนมากนะครับพื้นที่ของการตกจะเน้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะครับของวันนี้ ภาคตะวันออก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ส่วนภาคกลางเช่นกันนะครับฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นซึ่งในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาโดยจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ฝน 40% ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเช่นกันนะครับเน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำบางเขตนะครับประมาณ 40% ของพื้นที่ส่วนในด้านของบริเวณภาคใต้นะครับมรสุมกำลังแรงจะทำให้คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับดังนั้นนะครับชาวเรือขอให้งดออกจากฝั่งในเรือเล็กจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะครับจากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ 31 พฤษภาคมจนถึง 2 มิถุนายน ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นรวมถึงภาคใต้นะครับและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ 30 พฤษภาคมจนถึง 4 มิถุนายนนะครับตลอดทั้งช่วงจะมีฝนเข้ามา 40 จนถึง 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ 30 พฤษภาคมจนถึง 1 มิถุนายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น 60 จนถึง 70% ของพื้นที่จากนั้นในช่วงวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายนฝนจะลดลงนะครับเหลือ 30 ถึง 40% ของพื้นที่ พื้นที่ของภาคกลาง 30 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนฝน 40-60% ของพื้นที่ จากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 3 ถึง 4 มิถุนายนฝนจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ พื้นที่ภาคตะวันออก 29-30 พฤษภาคมและ 3-4 มิถุนายนฝน 40-60% ของพื้นที่ส่วน 31 พฤษภาคมจนถึง 2 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ 60-70% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล 30 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนฝน 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งจากนั้นนะครับ 2-4 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับซึ่งนะครับช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พุ่งเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบน บริเวณที่มีฝนจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่นะครับ ขอให้ระวังและรักษาสุขภาพกันด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ